ดูเรื่องของขโมยขโจรก่อน
ครับ
หมู่บ้านนี้จริงๆแล้วเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีพิษไม่มีภัยปลอดภัยครับจะมีแค่เรื่องของการงัดแงะเพื่อลักเล็กขโมยน้อยเท่านั้นในอดีตที่ผ่านมาแต่ล่าสุดครับกลายเป็นว่าไปงัดบ้านเขาและจากนั้นไปทำร้ายน้องที่นั่งเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับถูกทำร้ายร่างกายนะครับเดชะบุญครับที่คนในหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกแล้วก็น้องไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับมาดูกันครับ เด็กสาวผู้เสียหายวัย 16 ปีครับ วันนี้แหละครับเขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเกิดเหตุเนี่ยวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมาตอนบ่าย 2เธอบอกว่าเธอนั่งทำการบ้านอยู่ภายในบ้านพักนะครับที่หมู่บ้านนาคำน้อยหมู่ที่ 6 ตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารอยู่บ้านตามลำพังครับเพราะว่าคุณแม่ออกไปทำนา ตอนบ่าย 2 กลางวันแสกๆแต่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้เพราะตอนนั้นเกิดฝนตกครับคุณผู้ชมครับพอฝนตกมาปุ๊บเนี่ยน้องบอกว่านั่งทำการบ้านอยู่กำลังนั่งเรียนนั่งทำการบ้านอยู่เนี่ยปรากฏได้ยินเสียงฝีเท้าดังอยู่รอบบ้านเลยเข้าใจว่าเป็นแมวก็เลยร้องทักไป สักพักเดียวครับปรากฏว่ามีผู้ชายสวมหมวกไอ้โม่ง เปิดประตูเข้ามาแล้วก็พุ่งเข้าใส่หาเธอทันทีนะครับประตูเนี่ยแหละครับเปิดเข้ามาปุ๊บแล้วลงมือทำร้ายเธอนะครับจนกระทั่งน้องวัย 16 ปีสลบไปเลยนะครับ ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยมาพูดคุยกันเธอบอกว่าเธอจำหน้ารูปร่างหน้าตาคุ้นๆแบบนี้ครับบอกว่าเป็นชายนะครับรูปร่างอ้วนใหญ่คาดว่าน่าจะเข้ามาขโมยของแล้วครับเพราะว่าคิดว่าในช่วงเวลานั้นไม่มีคนอยู่บ้านพอเธอตะโกนออกไปแสดงตนว่ามีคนอยู่บ้านปรากฏว่าถูกบุกเข้ามาทำร้ายถึงในบ้านเลยนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์ผู้เสียหายกันดูครับ
สูงสูงนิดๆค่ะ แล้วก็แบบ เป็นผู้ชายแบบขาอ้วนค่ะ ใส่ค่ะใส่ชุดแบบมิดชิดหมดเลยค่ะ ไม่เห็นค่ะ หนูว่าน่าจะมาแบบขโมยของในบ้านไหมคะแบบแล้วได้ยินเสียงหนูแล้วแบบเขานึกเขาตกใจหรือเปล่าคะ ค่ะเลยแบบเข้ามาแบบมาแล้วเห็นหนูแบบก็มาทำร้ายร่างกายแบบเนี้ยค่ะ
ขณะที่ด้านแม่ของผู้เสียหายรายนี้นะครับบอกว่าลูกสาวเนี่ยโทรมาหาตนเองตอนประมาณสัก 4 โมงเย็นก็บอกว่ามีคนร้ายบุกเข้ามาทำร้ายถึงในบ้านนะครับขอให้แม่รีบกลับบ้านคุณแม่ก็รีบเลยครับรีบกลับบ้านไปปุ๊บเจอลูกสาวได้รับบาดเจ็บก็เลยพาลูกสาวไปที่สถานีตำรวจครับที่สภ.คำป่าหลายจังหวัดมุกดาหารไปแจ้งความ แล้วก็ส่งน้องไปตรวจร่างกายนะครับเพื่อดูอาการบาดเจ็บก็ต้องรอผลประมาณสัก 7 วันนะครับแต่ว่าเคราะห์ดีที่ลูกสาวไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศอันนี้คือความรู้สึกของคุณแม่ครับ
ถึงน้องก็นั่งขดท้องอยู่เจ็บท้องบอกว่าเจ็บท้องเจ็บท้อง แม่ก็ถามว่าเป็นอะไรไหม มีใครทำอะไรไหมได้เขาได้ทำล่วงละเมิดอะไรไหมน้องบอกว่าไม่รู้ไม่รู้น้องบอกว่ามันกระชากผมมันเปิดมันใส่ถุงมือแล้วเปิดประตูเข้ามามันบอก แล้วกระชากผมหนูแล้วก็ตีเลยไอ้ตีท้องหนูเจ็บมันบอกว่าหนูก็เลยสลบไปเลยไม่รู้สึกตัว
เกิดแบบนี้ที่บ้านนาคำน้อยครับที่ตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนาคำน้อยครับก็คือคุณกันศรีจันดาออกมาบอกว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นคนภายในหมู่บ้านเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เพราะว่ารู้ความเคลื่อนไหวของคนในบ้านนี้เป็นอย่างดีที่ผ่านมาหมู่บ้านไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้นะครับอาจจะมีบ้างเรื่องของการงัดแงะเพื่อเข้าไปลักเล็กขโมยน้อย แต่ว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนหาตัวคนร้ายนะครับซึ่งคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านเนี่ยแหละครับ